มันจะหวึ่งไหม
แม่น
มันจะหวึ่งเราจะได้วิ่งหนีบ่
แม่นไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
อ๋อไม่ต้องวิ่งเนาะ
ไม่ต้องวิ่ง
ไม่จะตอดนะชาติไหม
ไม่มีอะไรแล้วล่ะมาดูใกล้ๆ ไหนมีมันมีน้ำผึ้งน้ำหวานมันตรงนี้ ตรงนี้ก็เป็นไข่มัน
อีกนะคะ ว่าเอาเลขตัวไหนมาฝากนะคะ มองดูดีๆมันเป็นเลขจริงนะคะ หวานมาก
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel สบายดีพี่น้องสุคูสุขคน RFC ทั้งหลายค่ะคลิปนี้นะคะ น้องสุนอยู่ที่โคกหนองนานะคะกับน้าชาตินั่นเองนะคะ
ครับสวัสดีครับ
คลิปนี้นะศาสตร์สิพานุนไปเอ็ดภารกิจที่เสี่ยงตายเหมือนกัน
<laughs> เสี่ยงอยู่ไหนเสี่ยงอยู่
ที่ค่อนข้างจะเสี่ยงนะคะ
แม่นเสี่ยงอยู่
เรามาอยู่แบบหลังต้นมะนาวแบบนี้นี่นะศาสตร์มีภารกิจอย่างน้องวันนี้มีอุปกรณ์อะไรแบบนี้นี่
แม่น มื้อนี้เป็นภารกิจที่อันตรายครับกะ สิพยายามเฮ็ดให้มันปลอดภัยที่สุด <laughs> ไปเบิ่งกัน
<laughs> นั่นก็คือ
นั่นก็คือเอาหางหนิม
นิ่มตัวนิ่มเนาะตัวนิ่ม
แม่น ตัวหนิม
ตัวเล็กๆเนาะ
ตัวเล็ก
ที่น่าจะตระกูลเดียวกันกับผึ้งกับต่ออะไรอย่างนี้แต่เป็นตัวนิ่ม
ๆแม่น มันอยู่ป่ามะนาวเฮา
เนาะเดี๋ยวซูมให้
แม่น
FC เบิ่งเนาะเพราะว่าเราก็จะถ่ายห่างๆอย่างห่วงๆนะคะเดี๋ยวถ้าเบิ่งนาซาจะเอาจังเลยเนาะเป็นวิธี
แม่น <laughs> แม่น นาซาสิเฮ็ดคนเดียว
เผาบ่คะ
ลมควัน
ลมควัน
ลมควันมันจั่งปลอดภัย
เราจะเอาน้ำผึ้งน้ำมันบอกมาหรือยังไง
แม่นแม่นแม่นมันเป็นน้ำผึ้งมันเป็น
โอ้ หวานๆแล้วเนาะ
แม่น
เดือน 5 อะไรอย่างนี้นะบอก
แต่คอยดูกัน แม่นแม่น
ไปดูกันค่ะทุกคน
ไปคอยดูกันไป
นี่ นาชาติเราจะเริ่มแล้ว มันจะหวึ่งไหม
แม่น
มันจะหวึ่งเราจะได้วิ่งหนีบ่
แม่นไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง
อ๋อไม่ต้องวิ่งเนาะ
ไม่ต้องวิ่ง
เหลืองแล้วก็ มันไม่เหลืองเลยพ่อ
มันมานานหรือยังนะชาติอยู่ตรงนี้
น่าจะเดือนหนึ่งได้แล้ว เพราะว่านานันเป็นคนเจอเป็นคนเห็น
นี่น้องเริ่มบินออกไปแล้วนะคะ ระวังเด้อเวีย น้าชาติเคยทำอยู่บ่แบบนี้เคย
เคยอยู่
สมัยวัยรุ่นบ่
ใช่ มันปลอดภัยกว่ากันนะ
อยู่โรงเรียน ก็มีก็ทำ
เออ
เอาด้วยตัวเอง
อะไรอันนี้นี่กองเชียร์นี้มีประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีกับผึ้งกับต่อเท่าไหร่น้องเวีย มันบินออกมาบิน
น้องเวียมาจับตรงนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ถอยไปวันนี้ถอยไป
มันจะตอดนะชาติไหม ปาดนะคะ
น้ำผึ้งอยู่ข้างบน ตรงกลางไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่อยู่น้ำผึ้งข้างบนบ่พอ
โอ้
ข้างบน
ไม่ใช่
กินหวานแน่
ไป
เรียบร้อยละ
เรียบร้อย
เดี๋ยวตัวแม่
อันนี้มันย้อนแสง
เด็ด ให้ไม่ให้พ่อออกหมดก่อนลูก
เดี๋ยวเราลองก่อน
ไม่เดี๋ยวไม่ได้
เอาบีบอันนั้นเลย
ไปเราเอาไปนู่น
แล้วก็จุดไว้ตรงนั้นเลยบ่
ปล่อยไหนตรงนั้นเลย ไม่มีอะไรแล้วล่ะมาดูใกล้ๆไหนมีมันมีน้ำผึ้งน้ำหวานมันตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นไข่มัน ปลอดภัยวิธีนี้ปลอดภัยใช้ควัน คันเฮาบ่ใช้ควันก็อันตรายอยู่ เฮาใช้ควันนี้มันสิบ่อันนั้นเฮาได้ มันสิบ่เอ็ดเฮาอะนะ
มาตอด
เพราะว่ามันเมาควัน ไปโอเคแล้ว
ทีนี้ไปทำยังไงวิธี
แล้วก็ เอาไปวางถาดนะแล้วก็เอาออกจากไม้นี่ใส่ถาดนะ
อ๋อเดี๋ยวลองถืออันนี้ได้ไหมถือแบบ
ได้ไม่มีอะไร
เอาทางไหน
สวยน้ำกันสวยน้ำกัน
เดี๋ยวลอง
<laughs>
อ๋อน้ำผึ้งมันอยู่ตรงข้างบนนี้ นี่ค่ะทุกคนก็ เอาวางไว้ตรงนี้แล้วเดี๋ยวค่ะเบิ่งว่านักษาเจจังเรือต่อนะคะแต่เหมือนจะเห็นน้ำผึ้งมาแล้วนิดนึงอยู่ตรงช่วงข้างบนนะคะไอเฟียเบิ่งไกลๆนี้มันจะอยู่น่าจะเป็นช่วงนี้คิดว่านะคะ ไม่รู้ใช่ไหม น้ำ อันนี้ก็เป็นตัวมันตัวแบบนี้
ตรงที่เหลืองๆนั่นนะมี
ใช่อ่ะพลิกดูด้านนี้ทีนี้ ด้านนี้ก็ยังมีตัวมันอยู่
ตัวแม่มันไม่เป็นไรหรอก
นี่ตอนนี้เดี๋ยวรอนะชาตินะคะว่านะชาติจะทำยังไงต่อเนาะ นี่ค่ะทุกคนก็ไปเอามาแล้วนะชาติบอกว่ากันแล้วนะคะบไดเอ็ดอย่างมันอีกเนาะเพราะว่าอันนั้นก็ปล่อยให้แบบลมควันมันไปมันก็น้องก็จะเมาควันแล้วก็เดี๋ยวบินหายไปเองเนาะอันนี้ก็เดี๋ยว น้องซีนุนกับน้องเวียนี่จะซิม น้ำผึ้ง ของมันให้เบิ่งเนาะหรือเรียกว่าน้ำอะไร ตัวอะไรนี่
อันนี้
ตัวนี้ นิ้มนะคะน้องนิ้มนะคะ นี่น้องเวียนี่น่าจะ กินยังไงเวีย ชิมตรงไหนตรงอันนี้มันบอก นี่ค่ะ FC เห็นอยู่บ่เนาะเดี๋ยวให้เบิ่งไกลๆก่อนที่จะ นี่น่าจะกินในช่วงตรงนี้ของมันเนาะ เห็นอยู่บ่ล่ะ มองเห็นเป็นเลขไหมคะ ที่มัน เห็นเป็นเลขไหมเอ้ยเลข3อันนี้เฮ้ยอย่าว่าไป3เห็นบ่ นี่ตรงนี้นี่3 5นะคะมองกลับ ดูเป็นอยู่บ่ นี่5เมื่อกี้เห็น3นะคะผ่านไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะซิมน้ำ ผึ้งดูก่อนว่าเป็นจังเลยนะคะใช้ตรงนี้บ่
ไม่
ไม่ใช่ตรงไหนเอาให้เวียนั้นก่อน นี่ค่ะ FC โอ้ โอ้โห จะให้ PFC ดูก่อน อุ้ยน้ำย้อย เอาอันนั้นมาใส่เวีย ดูตรงต่อตรงนี้ใช่ไหม นี่ หวานมาก แบบ แท้ๆสดๆจากอันนี้มาเลย เป็นน้ำแบบนี้ โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคลิปสั้นๆค่ะเก็บบรรยากาศมาฝากพอดีมีฮังนิ่มนี่มา เอ็นหั่งอยู่ตรงสวนมะนาวเนาะนะคะก็เลยพาไปเอาแบบคุณยายไปกินน้ำผึ้งน้องนุ่นก็บ่เคยเห็นแบบว่าวิธีการเอ็ดเบิ่งแต่ในโทรทัศน์ว่ามันค่อนข้างอันตรายนะจ๊ะหรือว่ามันมีวิธีที่ไม่ได้อันตรายขนาดนั้น แต่ก็อันตรายอยู่นะคะ ต้องระวังดีๆ แต่ว่าถ้าเกิดเด็กๆ หรือใครที่เข้ามาดูนี่ก็ต้องมีผู้ใหญ่นะคะ ห้ามทำตามเด็ดขาดเพราะมันอันตรายมาก อันนี้นี่ผึ้งต่อผึ้งตอดมานี่ แย่เลยเพราะน้องเวียนนี่ตอนเด็กน้อยนี่ก็ได้นอนโรงพยาบาลเพราะว่าตัวผึ้งหรือตัวอะไรต่อ ตัวต่อนะเพราะว่าไปวัดทำบุญ แล้วก็ไปตีระฆัง ใช่ไหมแล้วก็ตัวต่อบินมารุมน้องเวีย5ตัวตอนนั้นเป็นบอแล้วก็ได้ไปโรงพยาบาลทันทีเลยนอนแอดมิดเข้านอนอยู่เกือบอาทิตย์หนึ่งนะคะ ก็เลย ค่อนข้างอันตรายเนาะก็ถ้าเกิดเด็กๆที่เข้ามาดูก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะทุกคนเลยนั่นแหละเนาะแล้วก็ต้องมีผู้ใหญ่ให้คำแนะนำนะคะ ถ้าอยากทำแบบนี้เนาะก็ไม่ควรจะทำอันนี้น้องนุ่นก็เห็นดูนชาติทำก็ไม่ได้ทำเองนะคะ เพราะว่าอยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่เนาะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆมาฝาก FC ค่ะถ้าเกิดผู้ใดมากินแบบนี้เหมือนกันหรือมีวิธีการแบบเอาง่ายกว่านี้กับคอมเมนต์บอกกันนะเด้อเนาะเกิดใครชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ด้วยรอติดตามด้วยนะคะว่าคลิปหน้าน้องสีนุ่นกับน้องเวียนี่หรือทีมงานโคโรนาของเฮานี่สิเอาอีหยังมาฝาก FC อีกนะคะ ว่าเอาเลขตัวไหนมาฝากนะคะ มองดูดีๆมันเป็นเลขจริงนะคะ <laughs> ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อันนี้คือหวานมากนะคะ เดี๋ยวกินเผื่อนะคะหวานหวานยิ่งกว่ารอยยิ้มสีนุ่นอีก <laughs> เดี๋ยวกินเผื่อนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สบายดี บ๊ายบาย กินคำใหญ่แท้ มันก็จะแสบคออยู่เด้อ มัน เป็นยังไง ทากับขนมปังเนาะ <laughs> หวานหวานจนเลี่ยนอ่ะ ใช่ไหม
แสบคอ
แสบคอเลยหวานจนแสบคอ นี่ ความเยิ้มของน้องแบบ